เอาละครับด่วนด่วนด่วนข่าวแจ้งเลยด่วน ก็ประมาณเที่ยงมานิดหน่อยตะกี้นะไม่นาน เท่ากับว่าระบบล่มครับ เราชนะล่มครับนะครับ ข่าวเอ่อก็รายงานสดๆร้อนๆมานะครับ ว่าช่วงเช้านะ ยังสามารถใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้อยู่นะครับ ซึ่งมีสองส่วนในส่วนของบัตรสวัสดิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินเหลือเท่าไหร่หรือยังไม่ได้ใช้หรือเอ่อจะใช้นะฮะก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ทั้งวันเลยนะครับ เพราะเป็นคนละส่วนกันนะครับ ส่วนไอ้ส่วนที่สองเนี่ยเป็นการเป็นระบบนะฮะเป็นระบบจากทางกรุงไทยครับ ส่วนที่สองนี่เป็นเงินเยียวยาจากโครงการเราชนะนะครับ ส่วนตรงนี้เจ้าหน้าที่นะครับแจ้งว่าขอทำการปรับปรุงระบบนะครับ แล้วก็น่าจะใช้ได้ประมาณพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปครับนะครับ ยังไงใครที่ทราบข่าวแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไปใช้ ไม่ต้องเข้าไปซื้อของนะฮะในส่วนของหกร้อย หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหมฮะหรือเจ็ดร้อยบาทนะครับ ในส่วนของเราชนะเงินเยียวยานะฮะตัวนี้ แต่ถ้าใครจะใช้ในส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่ยังมีเงินเหลืออยู่ก็ตามหรือยังไม่ได้ใช้ก็ยังใช้ได้ปกติอยู่นะครับ โอเคครับ ไม่ต้องได้เสียเวลานะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ ก็รอรายงานความคืบหน้าต่อไปครับ ไม่แน่ใจว่าจะเร็วได้แค่ไหนนะ อาจจะพรุ่งนี้เที่ยงก็ได้นะครับ ยังไงติดตามข่าวสารต่อไปครับ ขอบคุณครับ